ฮัลโหลสวัสดีครับผมทุกคนทองเบสทับถนนสวัสดีครับเราแล้วครับผมที่อุบลราชธานี
ถึงบ้าน หลังจากขึ้นเรียนอยู่อำเภอพ้น
จังหวัดขอนแก่น
ออกจากบ้าน 3-4 มื้อ
กล้าพากันยังเต็มเหมือนเดิม
มาฮอดบ้านก็เป็นพ่อบ้านเลยครับผม
เนื่องจากพ่อเบียดเดินทางมาฮอด9 โมงเช้าตากผ้าก็อีกที่กระซิบเมืองไทยของเราก็จะร้อนมากเบียดก็เลยตัดปัญหาโดยการตากผ้าในบ้าน
บรรยากาศ ท้อง บ่แม่นว่าพึ่งในบ้านเด้อพี่น้อง
ใส่ไม้แขวนแล้วก็ค่อยเอาไปห้อยอยู่ข้างนอกโอ้ตากไปตากมาเยอะมากนะครับผมกองเท่าภูเขาเสือใส่ไม้แขวนแล้วนะครับผมก็จะเตรียมตัวไปห้อยแบบนี้เลยบาดนี้นี่เบิ้งมือชิบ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 โบยแบบด่วนดีคือเฮาบ่ต้องมาตากแดดทั้งนอกนั่นนะครับผมตากไว้ทั้งในบ้านแล้วก็มาพึ่ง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 ไว้เลยแบบด่วนทันใจเลยขณะนี้เป็นเวลาเกือบ10
โอ้โห เอาเลย อืม เดี๋ยว
โมงกว่าๆแล้วนะครับผมแม่นกของเฮานอนมาจากอำเภอโพนขอนแก่นยังบ่ทันได้ตื่นอยู่ตอนนี้พ่อเบียดของเฮาก็สิพาแม่นกของเฮาไปหาน้องเพลงพิณอยู่ด้านล่างกันไปกันเลยใส่เกียร์อาถอยหลังออกมา
ครับ ถอย
ถอยถอยถอยไปหาน้องเพลงพิณกันครับทุกคนฮอดแล้วเพราะว่าบ่ไกลนะครับผมประมาณ1
แล้ว
กิโลถึงบ้านตาทองใสแล้วนี่เปิดประตูแล้วเรียบร้อย แท้
ไม่กินข้าวเหรอแล้วกินข้าวก่อนก็ได้ให้กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน กินข้าวก่อน เพิ่งกินบ่ กินโดนหรือบ่
มันก็กิน
จ๊ะเอ๋เฮ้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  ไปยังพร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยังเฮ้ พร้อมหรือยัง โอ้ย จ้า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  จ้าจ้า จ้าจ้า จ้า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  เฮ้ยไหน จ้าจ้าจ้า ไปเร็ว ไปเลยเร็ว อันน้องเพลงพิณกินข้าวอยู่พ่อเบียก็เลยบ่อยากกวนน้องเพลงพิณนะครับผมให้น้องเพลงพิณกินข้าวแล้วก่อนก็เลยจังเอามาปลุกแม่นุ่นนะครับผมโอ้ได้ฮอดปิ้นเก้ารูปดาวปู้เป็นตาสั่งขนาด
โอ้โห ที่คาดผมหาที่คาดผมไผบ่จัก
ตอนนี้พาน้องเพลงพิณกลับมาบ้านหลังเทิงแล้วนะครับผมแม่นุ่นของเฮาบอกว่ายังบ่ทันกินข้าวพ่อเบียก็เลยมาซื้อส้มตำส้มตำแซ่บๆไปไว้ถ้ากินข้าวกับแม่นุ่นตำบักหุ่งปิ้งไก่โอ้ของชอบของชอบเบิ่งที่ละน่ากินบ่ล่ะปิ้งไก่ส้มตำปลาแซ่บๆเบิ่งโอ้ยพุ่นอันนี้ก็จะเป็นไก่เทริยากิปลาเป็นตาแซ่บขนาดเมื่อกี้เขานำกันเด้อพี่น้องแอนพ่อเบียดว่าสิมาชวนแม่นุ่นไปกินข้าวบัดได้แท้น้องเพียงพินนอนหลับอยู่โอ้ยนอนอยู่บ้านน่ะแซ่บแซ่บพ่อเบียดก็เลยกินข้าวซะก่อนวันนี้ธุระทองเบียดเยอะนะครับผมต้องไปอันทั้งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถต้องไปทั้งเฮ็ดผ้าม่านรถนะครับผม
ได้ แท้ เนื่องจาก
จิบปาถาเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วนี่เฮาก็สิทำการอยู่วัดวารินวรารามเมืองอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีของเรานั่นเองนะครับผมอู้กินข้าวท้องไปก็กินไปจะแซ่บไปจะแซ่บเบิ่งในสดตำบักหุ่งคำโอโอคำโอโอโอ้ย
เบิด อยู่ในตัว
หนังไก่อร่อยอร่อยจากกินข้าวแล้วแล้ว
หลัง
น้องพิงพินของเฮาก็มาหยอกพ่อเบียร์แล้วซะแล้วบาดนี้ โอ้ย อันนอนห้องกะตื่น พิงพินก็นอนห้องกะตื่น พ่อเบียร์ก็นอนห้องกะตื่น พุ้นเบิ่งแหน่ จ๊ะเอ๋ น้องพิงพินจ๊ะเอ๋ รัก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  พิงพินรักรัก พุ้นพุ้น จุ๊บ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  พุ้น โอ้ย เป็นตาซังคือหยังนี่
อีกหนึ่ง
วันน้องพิงพินของเรานะครับผมก็จะอายุครบ 10 เดือนแล้ว จะโตเป็นสาวแล้ว จะโตเป็นสาวแล้ว เวลาสิไปงานของแม่นุ่นแล้วนะครับผม ตอนนี้พาน้องพิงพินของเฮาลงมาส่งไว้กับย่าสวย พุ้น ตอนนี้กำลังแนมเบิ่งเครื่องบินพุ้น เบิ่งซี้โว้ยซี้เว้เด้อ เพิ่นว่าเครื่องบินอยู่ทางพุ้น นี่บ่เห็น ทางนี้มองนี่บ่เห็น พิงพินมองนี่บ่เห็น สงสัยอยู่ทางใด ทางใด พิงพินอยู่ทางใด ทางใด มันต้องอยู่ทางพุ้น นี่ <laughs> ต้องอยู่ทางพุ้น ต้องอยู่ทางพุ้น เอ้อ ไม่เห็นอีก พิงพินเอา
เอา
ไปงานก่อนพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ